ฮ่าฮ่าฮ่า อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ผมฟูไปหน่อยไม่มีน้ำมันลูบเลย ได้มันงุ้มแหละแต่ว่ามันฟูอ่ะมันแบบเบาๆต้องหาน้ำมันลูบๆกำลังเก็บของไปทำงานค่ะของเยอะมากวันนี้ดอกไม้สวยมากๆเป็นช่อเลยสดชื่นชีวิตมีกำไรมีพลังตรงนี้แหละ <laughs> เตรียมอาหารการกินขนมนมเนยไปอย่างเยอะแล้วก็เตรียมของจะไปฝากไปรษณีย์ด้วยโอเคขับรถกันนะจ๊ะว้ายเดี๋ยวล่วง
เรารู้สึกเหมือนเราปวดหัวอ่ะจริง นี่เราแต่งหน้ามาเนี่ย แต่พรุ่งนี้เป็นอมวยจะต้องแต่งเยอะกว่านี้ ให้มันสดชื่นนี่วันนี้สีเหลืองเสื้อเอาส้มส้มหน่อย พรุ่งนี้ใส่สีแดง แต่ก็แดงหน้าก็แดง เฮ้ยเราเครื่องสำอางสีแดงไม่ได้เอามา แต่ปากแดงมีอยู่ เดี๋ยวไปตามหาเครื่องสำอางก่อน
เป็นอาหมวยมันรับแต่เอียอ่างเปาของขวัญวันตรุษจีน <laughs> หมวยพอไหม <laughs> เอาชุดอีเบลไปฝากพี่พี่เราตัวน้อยเกินไปพี่เขาใส่ไม่ได้ตัวฉีกเดี๋ยวเอาเสื้อไปให้เรามีเยอะ <laughs> เราเพราะว่ารอบนี้เราก็ซื้อเสื้อใหม่เหมือนกันเราก็จะใส่เสื้อกับกระโปรงเป็นชุดเดี๋ยวไว้ก่อน เป็นชุดเดี๋ยวรอไปเยาวราชน่าจะมีสวยๆโอเคขับรถนะจ๊ะ
ถึงบ้านแล้วอาบน้ำสระผมเรียบร้อยได้ผมแล้ว งุ้มง้ำงุ้มง้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีดสเปรย์ชุบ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 แล้วก็เป็นอาหมวยแต่งตาคมๆเดี๋ยวขอมาร์กหน้าก่อน รูปแล้วหลับได้เด้งดึงดึงมาแน่ค่ะฝันดีทุกคนวันนี้สวดมนต์อีกหนึ่งยังยังไม่ได้อ่านหนังสือแต่สวดมนต์ก่อนช่วงนี้ขอสวดมนต์ก่อนสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว